วันนี้นะคะ ช่างแมวจะมาโยนหมาลงน้ำ เอาพ่อคือบ่มาหว่านตรงนี้ ตรงนั้นมันถืกสายยางบ่
เอาบ่ เขาลงนั่นซื่อๆ หรอมา เฮ้ย ไปไป
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
นู่นค่ะ ไปนู่นนะคะ
เจ้าส่งวิดีโอหรือไหม
หว่าน
เป็นจังได๋ <laughs> คือเป็นยาวๆ แบบนั้น <laughs>
มีดอกปลา เบิ่งทรงแล้ว
หว่านแหก็บ่แตก โอ้
อยู่
แตกอยู่บ่
ได้อยู่ มันลึกหรือเปล่าวะ โอ้ย
โอ้ย นี่คือคนให้กำลังใจสามคน
ได้ดอกแม่ มันลึก
บอกว่าให้เอาห้ำมาหว่าน ได้จักตัว เน่เน่ เน่ไปเอาถังมาเร็ว เน่ไปเอาถังมา
ปลานี่อีหลีวะ
ปลาขาว
ปลาขาว
น้ำไปเอาถังมาลูก
ผีเสื้อติมาด้วยอ่ะ
ดอกหญ้า
โอ้ เอาโชว์ โชว์ อ้าว
ปลาเต็มหลัง
<laughs>